สัจธรรมว่างมีครั้งที่ห้าสิบเจ็ดเรื่องวัตถุคือจิตใจ วัตถุคือกฎแห่งกรรม ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านที่ข้าพเจ้าเคารพ อะไรคือองค์เดิมแห่งญาณตน ก็คือโฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริงของพวกเรา คือสภาวะว่างไม่ว่างมีไม่มี เรียกว่าองค์เดิม องค์นี้มีตั้งแต่เดิมมา คือธรรมกายของญาณตน ตอนนี้เราเป็นมนุษย์ที่ตกอยู่ในสุคติภูมิสาม ทำไมจึงเป็นมนุษย์ เพราะความโลภโกรธหลงที่อยู่ข้างในความว่าง อนันตชาติมา อัตตาจับสิ่งรับรู้ สิ่งรับรู้ไปจับอัตตา พวกเราต้องเข้าใจ รูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน รูปลักษณ์ธรรมวิถี ล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ เมื่อจำเข้าไปในจิตใจ เรียกว่าเมล็ดพันธุ์วัตถุ คนทั้งโลกมีนิสัยความเคยชิน มีอารมณ์ มีจุดบกพร่อง มีกรรมตามสนอง มีกฎแห่งกรรม มาจากไหน มาจากรูปลักษณ์ มาจากวัตถุ ดังนั้นเราต้องเข้าใจทุกพฤติกรรมของเราคือความจำ ข้างในความจำมีรูปลักษณ์ พวกเราตั้งแต่เกิดจบจนบัดนี้ ล้วนใช้ความจำ ข้างในความจำต้องมีรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ก็คือวัตถุ คือรูปลักษณ์วัตถุไม่มีความคิด ให้เธอใช้เป็นประโยชน์ ให้เธอมีไม่มีว่างไม่ว่าง ให้เธอใช้อย่างธรรมชาติ การจำไร้ขอบเขต หมุนไร้ขอบเขต เพราะเดิมทีมันไม่มี พูดถึงการคิด เธอตั้งแต่เกิดมาคิดตลอด คิดไม่หยุด คิดดี คิดไม่ดี คิดอดีต คิดอนาคต คิดบุญสัมพันธ์ทั้งปวง คิดสิ่งที่รัก คิดสิ่งที่เกลียด สิ่งที่แค้น ความคิดของเธอ คิดอะไร ทุกความคิดล้วนคือวัตถุ ฉันรักเธอ รักอะไร รักรูปลักษณ์ของเธอ รักวัตถุ ฉันเกลียด เกลียดอะไร เกลียดวัตถุ ฉันจะทำเรื่องอะไร ก็เป็นวัตถุ ทุกความคิดต่อเนื่องกัน ล้วนเป็นรูปลักษณ์วัตถุ จิตใจวัตถุ ทำไมมีจิตใจ ถ้าไม่มีวัตถุจะมีจิตใจได้อย่างไร จิตใจของเรามาจากวัตถุ วัตถุนั้นเคลื่อนไหวไม่เป็น วัตถุนั้นไม่มีความคิด ทำไมพวกเรามีใจไร้ขอบเขต มีใจมากมายสามโลกทศทิศ พวกเรามีใจโกรธ ใจเกลียด ใจแค้น ใจรัก มีใจอดีต มีใจปัจจุบัน มีใจอนาคต มีใจไร้ขอบเขต ใจเพ้อฝัน ใจแบ่งแยก และใจยึดติด เพราะอะไร เพราะล้วนคือวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุอยู่ในความจำของพวกเรา มีใหญ่เล็ก ตื้นลึก ซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อน ลุ่มหลงไม่ลุ่มหลง ยังมีแยบยล ที่เราจำเข้าไปในญาณตน ล้วนคือวัตถุ ทุกคนลำบากมาก ยุ่งมาก เสียสละ อุทิศถวาย ทิ้งบ้าน ทิ้งการงาน อดทนอดกลั้น ทนว่ากล่าว รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หวังก้าวหน้า ทำเพื่ออะไร ยุ่งวุ่นวายอะไร คนทั้งโลก ยุ่งอะไร ยุ่งกับวัตถุ คนทั้งโลกไม่เคยมีใครเอาวัตถุได้ ทรายหนึ่งเม็ด เงินหนึ่งบาทก็เอาไม่ได้ แต่พวกเราต่อสู้กัน แย่งชิงกันอย่างรุนแรง เอาเป็นเอาตาย ล้วนทำเพื่อใจวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ ความจำวัตถุ เมล็ดพันธุ์วัตถุ ดังนั้นพวกเราคิด คิดก็คือวัตถุ ทุกท่านคิดพิจารณาดู มองให้ปลุกโปร่ง มีความคิดอันไหนห่างจากวัตถุได้ การกระทำขาดวัตถุได้ไหม ความโกรธ ความรัก ความชัง ห่างจากวัตถุได้ไหม เธอดีอกดีใจมาก เธอทุกข์มาก เธอกลัดกลุ้มมาก ล้วนมาจากวัตถุใช่ไหม ความกัดกลุ้มก็คือวัตถุ เธอโกรธคือวัตถุ เธอเสียใจคือวัตถุ เธอกังวลคือวัตถุ เธอมีความคิดสภาวะต่างๆมากมาย ทำไมเรือนจำจึงขังคนมากมาย ล้วนคือวัตถุ ใจที่คิดวัตถุ คิดรูปลักษณ์วัตถุ คิดวิถีวัตถุ ก่อเกิดพฤติกรรม การกระทำของเขา จึงถูกตัดสินลงโทษขังคุก เพราะอะไร เพราะวัตถุ พวกเราทำสิ่งที่ไม่ดี ผิดกฎหมาย เป็นโจร เป็นขโมย ทำเรื่องคดโกง เช่น ทำบัญชี เธอแอบแอบทำ ถ้าไม่คดโกง เธอก็ไม่ได้เงินในบัญชี บัญชีนั้นต้องไม่สะอาด เธออยากได้วัตถุ เธอไม่แอบซ่อน เธอก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ดังนั้นจะเป็นคนเปิดเผย บริสุทธิ์ไม่ใช่ง่าย ต้องหาจุดสมดุลของมีไม่มีว่างไม่ว่าง จุดสมดุลก็คือ เอารูปลักษณ์วัตถุผันเป็นมีไม่มี บำเพ็ญธรรม บำเพ็ญธรรม บรรลุธรรม บรรลุธรรม ขั้นตอนของพวกเราก็คือหมุนรูปลักษณ์วัตถุ เพราะทุกความคิดทุกการกระทำของเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างของเธอล้วนคือวัตถุ ไม่อาจห่างจากวัตถุ เราต้องเข้าใจ วัตถุมีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นอนิจจังไม่เที่ยง เราสามารถใช้ จึงมีคำกล่าวว่า สรรพสิ่งในโลกนี้ ให้ฉันใช้ ไม่ให้ฉันยึดครอง ไม่ให้เอา เพราะมันคือวัตถุ ตั้งแต่โบราณมา มีผู้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมมากมาย มีผู้อยากหลุดพ้นมากมาย ผู้ที่ต้องการพ้นเกิดตาย พ้นสามโลกมีมากมาย แต่ค้นหาวิธีการหมุนวัตถุไม่เจอ ดังนั้น เธอลำบากเสียสละตั้งเยอะแยะ ล้วนคือทำความดี ทุกท่านต้องฟังให้ชัดเจน ขอเพียงเป็นสิ่งที่เรารู้ สิ่งที่เราจำ สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราพูด คนอื่นพูด สิ่งที่พูดออกมา ล้วนคือวัตถุ สิ่งที่ได้ยินก็คือวัตถุ สิ่งที่เห็น รูปลักษณ์คือวัตถุ รูปลักษณ์วัตถุ สิ่งที่คิดคือวัตถุ จำไว้ มีการคิดก็มีจิตใจกับรูป รูปลักษณ์คือวัตถุ จิตใจกับวัตถุเป็นหนึ่งแก่นสองด้าน ไม่สามารถแยกจากกัน จิตใจคือวัตถุ วัตถุคือจิตใจ เธอหมุนวัตถุก็คือหมุนจิตใจ ที่สำคัญคือสิ่งที่อยู่ในจิตใจเผาไม่ถูก ฝังไม่ได้ มันมีเหตุปัจจัยผลกรรมสนอง มีกฎแห่งกรรม วัตถุนี้อยู่ในจิตใจเรา อยู่ข้างในสิ่งรับรู้ นั่นแหละ เพราะอะไรสัตว์ทั้งหลายในโลกล้วนมีสิ่งรับรู้ สิ่งรับรู้ของมันคืออวิชชา มีวัตถุปิดอยู่ข้างในจิตใจ ทุกวันนี้พวกเราก็ถูกปิดไว้เพราะวัตถุ ไม่มีวัตถุก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ ดังนั้นไม่มีวัตถุไม่ได้ มีวัตถุก็ไม่ได้ ไม่มีวัตถุเธอก็ไม่มีใช้ มีวัตถุเธอจะเสียใจ เธอมีความกังวล มีความทุกข์ เจ็บปวด เธอจะโกรธ เธอต้องรับโทษ แล้วจะทำอย่างไร เธอต้องมีจิตแห่งเมตตา จิตแห่งปัญญา มีจิตบริบูรณ์ จิตธรรมชาติ ต้องหมุนจิตใจ จิตใจคือวัตถุ ต้องหมุนวัตถุข้างในจิตใจ เป็นอนันตชาติแล้ว ไม่ใช่พูดชาตินี้ แค่ชาตินี้ ทุกวินาที เธอห่างจากสิ่งรับรู้ได้ไหม อยู่ในจิตใจ ทุกสิ่งรับรู้เชื่อมต่อกัน ทุกความคิด ทุกการกระทำ ทุกพฤติกรรม ทุกการงาน ทุกอาชีพ ล้วนคือวัตถุ เราห่างวัตถุไม่ได้ ยึดติดก็ไม่ได้ แต่เราติดที่วัตถุ เป็นอุปสรรคขวางกั้น เรารับโทษ รับบาป เรามาเกิด เราไปตาย เกิดเกิดตายตาย ตายตายเกิดเกิดไม่จบสิ้น เพราะเราเกิดไม่สิ้นสุด ตายไม่สิ้นสุด ข้างในจิตใจมีวัตถุติดค้างอยู่มากมายนับไม่ถ้วน เวียนว่ายอยู่ข้างในจิตใจ ถามว่าวัตถุที่อยู่ข้างในมีไหม ไม่มี มันคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ถ้าเธอสามารถผันวัตถุเป็นมีไม่มี เธอก็แจ้งจิตเห็นญาณ เห็นสภาวะดั้งเดิมของญาณตน เห็นโฉมหน้าดั้งเดิม คืนสู่ความว่างแท้แยบยลมีของพวกเรา หมุนวัตถุให้มีไม่มี ให้จิตใจสบาย มีความสุข มีเมตตา ที่สำคัญวัตถุนี้ให้เธอใช้ มันคือมีไม่มี เมื่อวัตถุเป็นมีไม่มี ก็เห็นญาณ ถ้าเป็นความมี ก็เห็นจิตใจ ดูพวกสัตว์ทั้งหลาย เพราะหลงในวัตถุ จนเกิดอวิชชาต้องกลายเป็นสัตว์ แล้วพวกเราชายหญิงทั้งโลก ประเทศทั้งปวง ศาสนาต่างๆ ความนับถือศรัทธาในลัทธิต่างๆ วิถีแห่งจิตใจทั้งปวง สภาวะทั้งปวงในโลกนี้ ล้วนคือวัตถุ กลัวกลิ้งอยู่ในรูปลักษณ์วัตถุ ดังนั้นจุดเป้าหมายการบำเพ็ญธรรมของพวกเราวันนี้ ก็คือต้องหมุนวัตถุ หมุนเข้าไปถึงญาณตน ก็ไม่มีจิตใจแล้ว ไม่มีการจำ ไม่มีธรรมวิถี ไม่มีรูปลักษณ์ ไม่มีกฎแห่งกรรม กลับสู่ความว่างแท้แยบยลมี ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มหาว่าง มหามี กลายเป็นรูปกายแยบยล ธรรมกายแยบยล ไม่เป็นกายเนื้อแล้ว วัตถุก็คือกายเนื้อ โปรดเข้าใจและจำไว้ให้ชัดเจน มีวัตถุต้องกลายเป็นกายเนื้อ กายเนื้อก็คือชายหญิงในใต้หล้า ชายหญิงในใต้หล้ามากมายมาได้อย่างไร ล้วนมาจากความจำมืด ไม่ใช่ความจำสว่าง มาจากความจำมืดจึงมีกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมก็คือวัตถุ วัตถุก็คือกฎแห่งกรรม เธอต้องหมุนวัตถุเป็นมีไม่มี เราใช้วัตถุได้เต็มที่ มันคือธรรมกายของเรา เราต้องรู้ญาณตนของพวกเราคือความว่างแท้แยบยลมี ดังนั้นพวกเราต้องหมุนวัตถุให้มีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างแท้แยบยลมี วันนี้ก็ขอร่วมให้กำลังใจซึ่งกันเพียงเท่านี้ ข้าพเจ้าทำหน้าที่แทนพระวิสุทธิอาจารย์ เอาหลักธรรมสากล เผยแผ่กว้างไกล ให้มนุษย์ในฟ้าดินจักรวาล สามารถเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของวัตถุ ให้เขาทั้งหลายบริบูรณ์ เป็นธรรมชาติ มีเมตตาก็พอแล้ว เพราะไม่เคยมีใครเอาอะไรไปได้ สำนึกคุณและขอบคุณทุกท่าน